วิธีการเอาชนะความขี้เกียจในตัวเองสองวิธีเลย วิธีที่หนึ่ง คุณต้องคิดถึงผลเสียที่คุณจะเจอในอนาคตว่าถ้าเกิดคุณขี้เกียจเนี่ยคุณไม่ทำงานผลเสียที่จะเกิดขึ้นในตัวเองอ่ะมีอะไรบ้างข้อเสียที่จะเกิดขึ้นมาทำให้คุณล้มเหลวมาทำให้คุณย่ำอยู่กับที่มาทำให้คุณไม่ก้าวหน้าอย่างที่คุณต้องการวิธีที่สองเลย คุณต้องคิดถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการว่าถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณเอาชนะขีดจำกัดในตัวเองได้แล้ว มันจะมีผลลัพธ์ที่ดียังไงเกิดขึ้นกับตัวคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มขี้เกียจแล้วคุณลองนึกถึงสองวิธีนี้ดูว่ามันอาจจะดึงพลังในตัวเองออกมาทำให้คุณลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งมันอาจจะดึงทำให้คุณกลับขึ้นมาที่จะดึงตัวเองให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง